ระดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับลาภจากพฤหัสมาแล้วราหูขยับไปครับได้โปรดกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับเรียกว่าครึ่งปีหลังมาไม่ว่างเลยนะไม่ว่างเลยนะครับมาจังหวะที่ดาวประจำตัวของท่านนะเข้าสู่ภพกัมมะพอดีนะครับการที่ดาวประจำตัวของท่านเคลื่อนเข้าสู่ภพกัมมะมีความเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการงานตัวตนเป็นดาวเดียวกันนะครับอาหายเรียกได้ว่า spark กันสุดๆนะครับ spark กันสุดๆนะครับเรื่องลาภเรื่องผลเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีกันไม่ค่อยต้องกังวลนะครับบอกได้เลยนะครับลาภผลเป็นดาวจันทร์นะครับเรียกได้ว่าจังหวะที่ลาภผลเนี่ยจะค่อยๆเกลี่ยนะฮะให้ท่านได้รับอยู่ตลอดเวลามีนะครับเพราะว่าไม่ต้องกังวลว่าดาวเนี่ยมันจะไปตกภพเสียแล้วอยู่นานนะครับเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนก็แค่ สองวันครึ่งเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ดาวจันทร์ไปตกภพเสียซึ่งมีอยู่เพียงสามภพคือภพอริภพมรณะภพวินาศเนี่ยแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในภพที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเกื้อหนุนในเรื่องราวต่างๆทีนี้ดังนั้นให้ดูดาวตัวเองเป็นหลักนะครับว่าอยู่ในตำแหน่งไหนอยู่ในจังหวะไหนในช่วงแรกนะครับนะครับเริ่มต้นนะครึ่งปีหลังนี่ก็ต้องเริ่มกันที่เดือนกรกฎาคมเนี่ยตัวท่านอยู่ในภพกัมมะต่อเนื่องมาจากช่วงเดือน เดือนหกนะครับนะดังนั้นเนี่ยหลังจากจังหวะตรงนั้นมาก็จะเคลื่อนเข้าไปอยู่ในภพลาภะนะครับนะเรียกได้ว่าตัวเองเข้าไปอยู่ในลาภผลเลยนะครับอยู่ลาภผลทำอะไรต่างๆก็เรียกได้ว่าโอ้ยมันก็ทำเท่าไหร่ก็ยิ่งได้นะทำเท่าไหร่ก็ยิ่งได้จริงๆนะครับถึงจริงอยู่นะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยแน่นอนนะครับมันจะอยู่ที่การที่ดาวราหูของตัวท่านเนี่ยนะฮะมาอยู่เล็ง ลัคนาเลยเรียกว่าโอ้โหการที่ดาวราหูมาเล็งลัคนะครับนะแต่มันก็ยังไม่ใช่เกิดขึ้นในช่วงแรกๆนะฮะของ ตอนช่วงครึ่งปีมันจะไปเกิดนู่นผ่านไปแล้วตั้งสามเดือนกว่านะครับเรียกได้ว่าเกือบครึ่งทางนั่นแหละทีนี้เราก็มีเวลาเตรียมตัวอย่างน้อยเรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะเพราะว่าการที่ดาวราหูนะครับมาเล็งตัวเรานะครับก็ความเปลี่ยนแปลงย่อมต้องมากนะครับเราจะอยู่นิ่งเราจะอยู่เฉยไม่ค่อยได้นะครับเรียกว่าการที่ดาวธาตุลมนะครับมากระตุ้นธาตุน้ำนะฮะในภพปัตตนิของเรานะครับก็เรียกได้ว่าการที่เราเป็นอะไรอยู่ก็จะอยู่กันไม่นิ่งแล้วล่ะ <laughs> นะปกตินะฮะ <laughs> เราก็อยากจะอยู่นิ่งๆทำอะไรต่างๆนะไปไปตามเรื่องตามราวแต่ทีนี้พอมันเป็นลักษณะนี้แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ไม่นิ่งนะอยู่ไม่นิ่งจังหวะที่ดาวย้ายมาบางช่วงเนี่ยในช่วงแรกนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเหมือนกับหลุดไปปุ๊บปุ๊บนะหลุดไปปุ๊บปุ๊บไม่ทันจะอะไรก็เรียกว่าตัวเองก็ไม่ไม่โดนเล็งแบบเจ๋งจ๋าๆก่อนนะครับเรียกได้ว่ามีช่วงจังหวะที่เรียกว่าหลุดไปนะครับไม่ไม่ยังไม่ได้รับผลโดยตรงจริงๆแล้วเนี่ยดาว ราหูเนี่ยแน่นอนเป็นคู่ศัตรูที่สำคัญนะครับพุธราหูนี่โอ้ไม่ได้เลยสี่แปดนี่เจอกันไม่ได้เอาแต่ไม่เป็นไรครับอุปสรรคในชีวิตก็อาจจะมีบ้างนะครับมีบ้างนะครับแต่ตราบใดที่ตัวท่านเองเนี่ยยังเขาเรียกว่าไงในช่วงท้ายปีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะจะดีนะเพราะว่าจังหวะดาวมันพอหลุดจากวินาศไปแล้วเนี่ยก็เข้าตนุรักษ์นะครับแล้วก็เข้าภพการเงินนะครับ ก็จะเป็นจังหวะที่เรียกว่าทำมาหาได้นะครับทำมาหาได้เรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะจะได้เรื่อยๆนะฮะก็โดยที่จะมีจังหวะของดาวลาภผลเนี่ยมากระตุ้นอยู่เป็นช่วงๆอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องกังวลนะครับอาจจะมีการที่เรียกว่าอยู่ไม่นิ่งนะครับ <laughs> อยู่ไม่นิ่งอยู่สักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเรียกว่าจังหวะดาวเนี่ยนะครับ หากเรามองไปฝั่งตรงข้ามลัคนาเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมี ดาวทั้งดาวเสาร์ดาวราหูดาวพฤหัสอยู่นะฮะในภพอริปัตตนิมรณะอยู่นะครับ อยู่กันตรงเนี้ยนะประมาณเกือบนะประมาณปีเศษกันเลยทีเดียวยกเว้นพฤหัสนะก็อาจจะไม่ถึงปีนะครับแต่การย้าย ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นประมาณตรงนี้อดทนนิดนึงนะอดทนนิดนึงนะครับเพราะ ถ้าเรื่องความอดทนเนี่ยผมเชื่อว่าดาว พุธอย่างชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะฮะไม่แพ้ใครเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเป็นคนธาตุดินนะครับมีความหนักแน่นไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆนะครับในเรื่องของการที่จะต้องต่อสู้กับความยากลำบากหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าสู้ได้ครับสู้ได้เอาเอาใจช่วยชาวลัคนาราศีกันมาเสมอนะครับเพราะว่ารู้ว่าดาวพุธอย่างท่านเนี่ยเรียกว่าต้องอึดพอสมควรทีเดียวจังหวะดาวเดินไม่สม่ำเสมอมันก็มีอยู่บ่อยๆแต่ตัวท่านก็เรียกได้ว่าอาศัยความอดทนนะเอาผ่านได้ครับผ่านไม่ได้เชื่อเถอะยังไงผ่านได้แน่นอนขออวยพรเลยนะครับให้ชาวลัคนาราศีกันนะครับผ่านพ้นนะฮะเรื่องราวอะไรต่างๆได้ลาภได้ผลนะฮะได้เรียกว่าลาภผลของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยโห ครบนะเงินทองของกินนะครับก็ขอให้ได้กันมากๆนะครับมีความสุขมากๆครับ